สวัสดีครับ
ปลาอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วแกงเขียวหวานไม่อร่อยเหรอทำไมไม่กิน
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
เป็นน่ารักเอ้ย
นาทีอ่ะ
ฮัลโหล 大家好 กลับมาพบกับ Floppy กันอีกครั้งนะครับ กับคนร่านไต้หวัน ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเพจกับ Facebook เป็นคนร่านเหมือนเดิม แต่ว่าใช้เป็นตัวรอจุฬาแทน เพราะว่าตอนนี้คำว่าร่านอ่ะ Facebook มัน detect เป็นคำหยาบเรียบร้อยแล้ว บอกว่าทำให้สังคมแตกแยก ก็เลยต้องเปลี่ยนไปใช้รอจุฬาแทนเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนกล่าวหานะครับ วันนี้นะครับ Floppy จะไปทานอาหารไทยกับเพื่อนๆที่ร้านร้านหนึ่งตรงเขตซินจวงนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เดินทางไปก็จะถ่ายบรรยากาศวิธีการเดินทางให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอาหารไทยที่ไต้หวันเนี่ยจะเหมือนกับร้านอาหารไทยที่ไทยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลย
加值中，加值成功，请取回票卡。
ตอนนี้ Floppy ออกมาอยู่ที่สถานีปั่นเฉียวนะฮะ คือวิธีการเดินทางเนี่ยจะเอาเป็นว่าจากที่ที่เราพักอยู่นะจากซีเหมินก็คือให้ขึ้นสายสีน้ำเงินมุ่งหน้าไปที่ติงปู่ แล้วก็มาเปลี่ยนสายสีเหลือง ซึ่งทีเนี้ยสายสีเหลืองสามารถเปลี่ยนได้ที่ชินปู่กับปั่นเฉียว ปกติแล้ว Floppy จะไปเปลี่ยนที่ชินปู่แต่ว่าจำผิดก็เลยมาลงที่ปั่นเฉียวแล้วก็รู้สึกว่ามันการเดินเปลี่ยนสายมาสายสีเหลืองเนี่ยปั่นเฉียวมันจะไกลกว่าชินปู่ แล้วที่นี่คนเยอะด้วยอีดอกคนเยอะมากเลย พอมาเปลี่ยนสายสีเหลืองใช่ไหมครับ ก็ให้ไปลงที่สถานี Industrial Park แล้วก็เดินต่ออีกหน่อยก็จะถึงร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าร้าน Lotus Eatery แล้วนะครับ เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากสถานี New Taipei Industrial Park นะครับ ก็กำลังเดินไปที่ร้านอาหารไทยโลตัส จริงๆเดินไม่นานประมาณ 3-4-5 นาทีก็ถึงแล้ว มาร่วง ตอนนี้เวลา 6:30 ไต้หวันนะครับ ก็ฟ้าก็เริ่มมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เหนื่อย ทุกคนจะเห็นเซเว่นด้านหน้านะครับ ก็คือเดินเข้าไปในซอยเซเว่นนั้น แป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว
ใครสั่งผมไม่ได้สั่งอะไรเลย
พัดเปล่า
อ๋อจริงเหรอเขาสั่งแล้วเหรอ
เฮ้ยพัดจองแล้วเหรอ หาคนไทยพูดเหรอแม่ แล้วมึง
ใช่เปล่า
เราเหรอ
อันนี้ของเราเหรอ
ใช่เหรอเจ๊เหมือนไม่ใช่เลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
ชิบหายแล้วกู
ของเรา
ไม่ใช่ของเราแน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ของเราเพราะพี่อย่าวางของก่อน
ชิบหาย แล้วว่าพัดไม่ได้จองแน่เลยอีสัตว์
ไม่
พัดไม่เคยจองอาหารก่อนฮัลโหลพัดสั่งอาหารไปยัง
ฉันไม่ได้โทรจองนะ
เธอชนเหรอ
ไม่
ไม่ใช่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 
เอ
เอ้ย
้ย
หยิบให้หน่อย
<laughs>
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวโอเคโอเคเรานั่งรอก่อนก็ได้ยังไม่ได้กินอะไรมันโต๊ะนั้นใช่ไหม
ไม่เพิ่งมาถึง
นั่งโต๊ะนี้ก่อนก็ได้ไปรอก่อนเก็บจานให้นั่งไปก่อน
เกือบไปแล้วอีดอก
สวัสดีนะคะวันนี้เราจะมากินอาหารไทยเนาะหลังจากไม่ได้กินกันนานมึงคนนี้รอ
ใหญ่เลยฮะ มาวินมองอะไรอ่ะ
ค่ะวันนี้กินมาวินกินพะแนงหมูนะคะแล้วก็ชานมเย็น
แนะนำอะไรเหรอ ใหญ่ ตัวลาบหมูมึงเอายำทะเลหรือยำหมูยอ
อีกุณนาราชาไม่
ยำหมูยอดีกว่า ไม่อยากกินแกงเขียวหวาน
ไม่ต้องเอาพะแนงเอาแกงเขียวหวานแทน
ทำไมอ่ะ
มึงจะกินแกงสองสีเลยเหรอแต่แกงเขียวหวานอันนี้อร่อยมึง
เอางั้นแกงเขียวหวาน
เอาหมูหรือเนื้อหรือไก่อ้าวสวัสดีโจโจ
สวัสดี
เมื่อกี้นึกว่านั้นตัวเราตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ย5 คนโต๊ะนี้ใช่ไหมก็เลยตัวเราไม่ใช่
เกือบแล้ว
มาแล้วยี่เด้งเสียติ่ง
อยากกินปลามะนาว
เอาเลยปลามะนาวเอาเลยปลามะนาวเลย
สั่งไหมสั่งไหม ปลามะนาวเนาะ
ตอนนี้หน้ากูก็มีอันเดียว
อุ้ยเอส่วนไหมกินเข้าไปเลย
ไม่รู้เหอะ
นี่จะไปฉีดโล่ตู่แล้วนะเราจะไปฉีดโล่ตู่แล้วนะใช่แล้วมาเวียน
จริงเหรอ
ป๊อปปี้มึงเอาอะไรอ่ะ
รอ ตำกุ้งสดตำปลาร้ากุ้งสด
ตำกุ้งสดให้ป๊อปปี้นะคะเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะค่ะแม่
อันนี้
มึงไม่เอาให้ฟอฟฟี่หรอ
เออหาซุยมาเอ้ยหาซุยมา อะไรกูจะเปลี่ยนไทย
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
是น่ารักเอ้ย
<laughs> นาเฮีย
วันนี้ได้ฟันใหม่หรือยัง
เขาไม่ได้หมอ
ใส่สังเหลืองปะเนี่ย
ไอ้สาม
ไม่เหลือง
ห่วงมา
ไม่เหลือง
你是王หวง吗
ไม่เหลืองไม่เหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกไหม
ขอบคุณ
เออ
จ้า
จริงเหรอ
对
เขาไปไหนกันขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ อันนี้เรียกว่าลาบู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 ขอบคุณมากค่ะ
ทำไมวันนี้เร็วจัง
เพราะพี่เป็นราชวงศ์
เร็วกว่าเมื่อก่อน
พี่เป็นราชวงศ์หนูต้องเก็บ
วันนี้เร็วจังเลยอ่ะ
หนูต้องคุกเข่าเวลาเสิร์ฟนะลูกอันนี้ลูกรอเก้านะ
ไม่มาช้าไม่เคยบ่น
ปกติต้อง
มีแต่ EQ บ่น
อ้าวกูเป็นพนักงานกูบ่นไม่ได้ปะปกติจะไม่ได้คุยกันเยอะๆก่อนกินตอนนี้ก็คือไม่ต้องคุยกันกินก่อนเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวหนูไปเติมเองแม่ไม่เป็นไร อันนี้นี่กาหลีอันนี้จันจกาลียงเหรินใช่ใช่我要付你多少มึงเยอะไปปะ
ไม่เยอะหรอก
เอาไข่เจียวให้กูหน่อยดิ พอแล้ว ผมเหี่ยวแล้ว
ปกติไม่เคยยาวเท่านี้
ไม่เคย
เป็นเซิงเหรินเหรอเป็นพระ
เผลอสร้างค่ะ
เสือซัง
เป็นพอสอ
มันต่างกันยังไงอ่ะเสือซังเซิงเหริน
มันเจอกันแหละ
ขอบคุณค่ะ thank you นี่หมดแล้วปะต้มตำปลาร้าป๊อปปี้หนึ่ง
หนูมาแล้ว
ขอบคุณค่ะไอ้กระเทยเอาไปพอสอย่อมาจากลาดตกยายได้ไหมแม่
ซ่า
ยายไปดิ <laughs> ง่ายเนาะแค่เขาเก็บก่อนใจเย็นนะมาวินหรือว่าหิว
ฉัน
ไม่ดี
สวัสดีครับ
มีมะละกอด้วยอ่ะ
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่มะละกอหรอ
หัวหอมบอก
หัวหอมอย่างชง
ว่าเป็นมะละกอ
ร้านไม่ต้อยปิดแล้วทำไงดีไม่มีที่ไปเที่ยวกันแล้ว
มึงกูอยากเอาข้าวอีก
เปล่า
มึงเอาปะมึงเอาสี่สามมึงหิวกูดูออก
กูกินหมูกระทะไปแล้ววันนี้หยุดอยากได้ปลา
มึงบอกแม่ว่าเอา
ขอบคุณนะ
ข้าวสวยแล้วยัง
เออเดี๋ยวกูไปบอกให้พอใจยังอีสัตว์ ปลาอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วจ้า แล้วแกงเขียวหวานไม่อร่อยเหรอทำไมไม่กิน
คนสั่งอยู่นี่ไงทำไมไม่กินเขากินแล้วนะ
กินเยอะแล้วไง
มันอยู่ไกล
มึงต่างหาก
มันอยู่ไกลไม่เคยเห็นเขาไม่เคย
สวัสดีครับไม่เคยเห็นอ่ะ
มาบ่อย
มาบ่อยเหมือนกัน
เมื่อก่อนก็มาบ่อยมาด้วยกัน
อืม
ไม่เพราะไม่ได้มากับมึงไงมึงเสียงดังก็เลยทุกคนจำได้เลย
เอา อะไรหรอ
อิ่ม แต่ก็กินหมดไปแล้วสำหรับอาหารไทยวันนี้ นี่ก็อยู่กับเพื่อนๆหลายคนมากจ้า คนนี้你叫什么名ลูคัส
ขำทำไม
สำหรับวันนี้ Floppy ก็กินอิ่มแล้ว ขอลาทุกๆคนไปเท่านี้แล้วกัน สวัสดีจ้า อ้าวใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกด subscribe like share ให้กับช่องคนฬ่านไต้หวันด้วย ใช้รอจุฬาแล้วนะ เพราะว่ารอเรือเป็นคำหยาบ ไปเจอกันจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ พูดแต่ปกติได้ไหม
ทำอะไรโปรดติดตามช่องของฟลัปปี้คนฬ่านไต้หวันครับ
แล้วก็ช่องของโจโจ
ช่องของผมไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ครับ ไม่มีเวลาเราอยากจะเปิดช่องใหม่ที่เกี่ยวกับดำน้ำอะแต่ยังวางแผนอยู่
บ๊ายบายทุกท่าน
เจอกันไหม